ชีพรองก็คือขายข้าวหลาม คันมื้อใดบ่เฮ็ดก็บ่ได้นั่น จ้าบ่มีไห้บ่มีอั่น ไห้มันไห้โคราชหยุดโอ้ตัวอยู่โคราชเตี่ย อยู่โคราชหยุดแล้วครับท่าน อยู่ดอนบ่ตกเลยจ้ะแดดชนาดนี่นี่ชื่อชนาดบ่ได้เฮ็ดงาน สุนิพา คิดว่ากล้วยอันหอมนั่น ที่มันเป็นเนื้อยาวๆจำรัด อร่อยออกไปไปนั่น
มันบอกมันก็เจาะ
กินข้าว ได้กินข้าวไหม้ไปอ่ะ รสจะหน้า รสจะหน้าอันบ่ อือโห
มือหยัง มือหยัง
เจ้าคือบ่ใครลงเดี๋ยวนี้ ลงตอนคุณคิดอะไรอยู่ยังหมดเศร้าก็เขาไปวัดดีอยู่ แดงก็สิลงนะแดงก็สิบ่อนบ่ทอดอกก็สิเฮ็ดต่อคือเก่าเป็นสีแดงก็ได้
แซ่บบ่คำถาม
หญ้าอยู่บ้านอยู่แม่มื้อนั่น เห็นลงคลิปตัดหญ้าอยู่บ้านเขาไปกดเป็นคอมเมนต์กดไลค์อยู่ไหมจ้ะ ไปละ ไปโลกให้แม่นะคุณน่ะ ข้าวสารอยู่หันมันกี่ข้าวข้าวแม่เมื่อแล้วเร็วข้าวไหม้ที่แม่ซื้อมาแล้วนั่นอยู่ในถุงกินข้าว จ้ามากินข้าว <laughs> กับหยังจ้ากับตำบักหุ่งแม่จ้าแต่แม่ พันโล่งแม่อุไร พันโล่งสาดรู้จักเพิ่นบ่ พันโล่งสาดบ้านสีแก่เพิ่นมาใส่เบ็ด <laughs> กำลังรับชม แสงเดือนค่ะรักษาการรับชม พัฒนา เจสันหมดอายุ แม่นมาจ้ะ อืม เฮ็ดจั่งใดจ้ะอัน
โอ้ยหนกเนาะ
แต่ว่าเขาไปคอมเมนต์หมู่หมู่ดีอยู่เดะล่ะกับตำปลากับไข่ ไข่อัน ไข่ห่างๆกับขนมเส้นหลายอย่างอยู่ สร้างเขามาติดตามงานแม่อุไร งานเฮ็ดทางมัน มันไม่เฮ็ดทางหรอกเฮ็ดอันห้องน้ำมาท่านได้แล้วอยู่หน้าบ้านรถนี่ หมู่ บ่เห็นแล้วมันคือบ่มา เออไก่มันหรือว่าเอาซุกไปส่งเขา
แค่ไหม
จำรัด อร่อยออกไปไปนั่น
มันบอกมันมาเจาะอืมค่ะ
กินข้าว ได้กินข้าวไหม้ไปน้องบัวแดง สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีจ้า ขอบใจเด้อจ้าที่เขามารับชม เพื่อกลุ่มเพราะว่าจังหวัดอุดรไหม อยู่บ้านใดล่ะตัวอยู่บ้านใดวงเดือน วงเดือนอยู่บ้านใด ฝนตก ยามมื้อเช้าคุณคิดอะไรอยู่แล้วก็ยามมื้อแลงโดนยามมื้อแลงยามมาลง จะได้หลายเด้อ รัตนาพรศรีมาศ จ้ารัตรัตนาพรศรีมาศขอบใจได้หลายที่เขามากินข้าว จ้ามากินข้าว <laughs> กับหยังจ้ากับตำบักหุ่งไหมจ้า ทางนี้อิ่มแล้วจ้าจ้า <laughs> ล่องไหลล่องเบิงมันคิดว่ามูดสงสัย จ้าสู่ไปน้ำกัน <laughs> จ้าจำรัดสู่สู่ไปน้ำกันเด้อ ญาติเล่าเล่นริ้วคือกันว่าสั่น จ้า ในแสงอันแซ่บแซ่บ
มันมาเจาะอีหยัง มันเห็นห้อย หาแนวกำจัดมัน
เดี๋ยวอร่อยบ่อยู่นี่โคราชหยุดโอ้ตัวอยู่โคราชเตี่ยอยู่โคราชหยุดแล้วครับท่าน อยู่ดอนบ่ตกเลยจ้ะแดด คุณสุภาพวดี ทักทักโอ้ ทำงานจ้าท่านนะจ้า อาเห็นกันตามมาหุ้งเพ่น
เอาละซึ่ง ซึ่ง
มามาตำหุ้งน้ำกัน วงเดือนจำรัด อร่อยออกไปไปนั่น
มันบอกมันมาเจาะอืมค่ะ
กินข้าว ได้กินข้าวไหม้ไปหมานนะจ้า อื่นฉันกันวันศุกร์เสาร์ฉันก็จะเริ่มเฮ็ดข้าวหลามเมื่อกันละยุด ยุดแตะมือข้าวสากคุณบ่บ่จ้า ผู้ผู้เขาเคยติดตามมันเฮาเขายกเลิกกันบ่จ้า
ไปหาหาหมอ
อืม เคยติดแดงอ๋อ โอ้เป็นหลานสาวสามหลานชายผู้หนึ่งเลยเป็นสี่ อืม ลูกลูกสาวหมดบ่แล้วลูกลูกชาย ลูกชายคือเขาไม่บ้านเฮา อุไลคันรักษาสวัสดีจ้าพี่น้อยจ้า มาอดทนเอา อันก็เคยเป็นด้วยกันแม่ค่ะ ลูกตะเจ้าตื่นตะดึก
เขาบอกเขาว่ามันมีลิขสิทธิ์
บ่ ไม่ให้เว้าบ่ เขาก็คือถามกันอยู่ นั่นเขาถามกัน ยังบ่ทัน อ๋อ เอาอันดิบๆมันเนี่ยบ่ไปส่ง จ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้า คุณวงเดือนที่เขามารับชมกำลังรับชมสวัสดีค่ะ
เขาก็รู้อยู่ว่าเป็นชื่อเจ้า
แม่กินข้าว ใหม่เหลือกิน กับส้มตำจ้ากินข้าวไหม้ ข้าวไหม้กับว่าแม่นข้าวไหม้แม่ท่านเนี่ยออกแม่ไม่ได้ใส่ข้าวดอขอบคุณหลายๆแล้วจ้าที่ เขามารับชมจ้าแม่บางออนมื้อนี้พาเนี่ยเขาไปกดไลค์ ติดตาม อร่อยกับพาเนี่ยเขาไปกดให้เขาก็มาจากขายอัน
มาเจาะอีหยัง มันหิ่งห้อย หาแนวกำจัดมัน
เดี๋ยวอร่อยบ่อยู่นี่ทูมกำลังรับชมขอบคุณได้หลายจ้า แซ่บอยู่จ้า เขาบาย <laughs> เป็นลูกเพิ่นบ่จ้าให้เป็นรู้จักกันซื่อๆให้เป็นหลานให้เป็นหยังเพิ่น ลงคลิป ลงตาอันคุณคิดอะไรอยู่ยามมื้อเช้า ไปยามมื้อแลง ลงช่องคุณคิดอะไรอยู่ แล้วก็ช่องมันเลี้ยวไปท่านได้ลงอยู่มื้อนี่ เขาบ่ได้ลงคลิปสม่ำเสมอได้บุนี่เนาะ อาเฮ็ดกันตามมาพุงเพ่น
เอาละซึ่ง ซึ่ง
มามาตำพุงน้ำกัน วงเดือนบางบาทแซ่บแซ่บหอมหวานถึงกับข้าว ว่านกับกิโล ขอบคุณนะจ้า เห็นแต่ปาดกล้วยไล่เห็นปาดกล้วยขายหมดเลยบ่จ้ากล้วยเอามาส่งบ่จ้า สามช่องเลย สีแดงไปเฮ็ดหยังผิดกฎเขาบ่มึงบ่ได้ลงคลิปบ่นี่ เวลามันเลยตกบ่ได้บ่ใครได้ อ๋อปลารสติ บ่มีแม่อา อีแตกมาส่งหมู่บ้านนี่มื้อใดเราเห็นในคลิป
เลื่อนขึ้นไป
เพื่อนเพื่อนเขามารับชมกัน เขามาเป็นหมู่เว้ากันนะจ้า เขาเล่น เขาเล่นเห็นให้เฮาเป็นสีแดงช่องเฮาเป็นสีแดง ให้มีความสุขในการเฮ็ดงานเด้อจ้า บอกไอ้ติ๋มเก็บบักพร้าวไว้ให้เนี่ย สวัสดีจ้าชื่อ บ่ได้เฮ็ดงานบ่จ้าคุณสุภาวดีบ่ได้เฮ็ดงานติจ้าเพราะว่า แม่เป็นแม่ค้าขายข้าวหลามนี่แหละจ้า หยุดหยุดหลายมือแล้ว โอ้อยู่บ้านสำ ลงช่องคุณคิดอะไรอยู่ แล้วก็ช่องมันเลี้ยวไปท่านได้ลงอยู่มือนี่ เขาไปได้ลงคลิปสม่ำเสมอได้บุนี่เนาะนี่นะมันเป็นอันอสมอ ยังไม่ติ้มบ่ละ อืม ญาติแล้วเล่นเลี้ยวคือกันว่าสั่น จ้า แม่แจ้งอันแซ่บๆกินข้าว จ้ามากินข้าว <laughs> กับหยังจ้ากับตำบักหุ่งแม่จ้า ไม่ได้เฮ็ดข้าวหลามแมวไล่แตะมือข้าวสากนะ หยุดเงาเลย มากินข้าวนำกันจ้า